ดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และแฟนเพจทุกท่านนะคะ วันนี้เนาะ หลายท่านนะคะที่เข้ามาถามว่ามะขามใกล้หรือยังเนาะเดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตนะคะ มะขามอันนี้เป็นต้นที่บ้านนะคะ ต้นของจ๋าเองก็อีก สักพักนึงนะคะ เดี๋ยวก็จะได้ลงมือแช่ ถ้าได้แช่แล้วใครที่สั่งไว้นะ ได้ทุกคนแน่นอนใครที่ เข้ามาถามสอบถามหรือว่าใครที่มา จองไว้เนาะบางท่านก็บอกว่าขอจองก่อนสิบสองโลนะคะ ก็รับไปเลยสิบสามโลเนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าจ๋าไม่มีเก็บปลายทางจ๋าก็ใช้ระบบโอนอย่างเดียวนะคะถ้าว่าถ้าปลายทางคือจ๋าไม่ได้ทำนะคะ แต่รับประกันว่าได้ของแน่นอนเนาะไม่มีโกงแน่นอนแต่เข้ามาในเพจจริงเท่านั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าฝักมะขามอ่ะมันใหญ่ขนาดไหนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้จะเป็นฝักมะขามนะคะของที่บ้านเองนะ เดี๋ยวนิ่งๆนะคะเอออันนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ แล้วนะคะ อ่า แต่ถ้าถ้าความใหญ่ที่สุดมันก็จะมีบ้างนะคะ แล้วก็จะน่าจะ ได้เอาออกมาทำเรื่อยๆนะคะ อันนี้ของที่บ้านนะคะ อันนี้จะเป็นฝักเดี๋ยว จะไปดู มันมันดกอยู่นะคะ แล้วก็มันก็จะใหญ่เป็นรุ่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 นประมาณเนี้ยนะคะ อันนี้มันก็ หลายรุ่นนะคะ ก็อดใจรอกันอีกแป๊บหนึ่งแป๊บนั้น <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะ แต่ว่าสวนสวนที่จ๋าไปจองไว้ก็ ฝักใหญ่ก็เยอะแล้วนะคะ ก็ประมาณอีกไม่นานนะคะ ถ้าได้ลงแช่เราจะรีบอัปเดตให้เพื่อนๆดู ใครที่รออยู่นะคะ รออีกแป๊บนึงนะ ที่เข้ามาจับจองหรือว่าสอบถามไว้ก็อีกไม่นานนะคะ ก็เลยมาอัปเดตให้ดู หลายท่านเข้ามา ถ้าถ้าใคร เข้ามาสอบถามหรือจับจองไว้ก่อนน่ะก็ จะได้ก่อนนะคะ ก็คือว่าจะเดี๋ยวถ้าลงแช่จ๋าจะทักไปเป็นการส่วนตัวก่อนนะคะ โปรยังเหมือนเดิมนะคะสิบสองกิโลแถมหนึ่งกิโลนะคะ ค่าส่งหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ อันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ อ่าตามเกรดเลยเนาะอ่า อันนี้นะคะ เดี๋ยวก็ มันก็ร่มอยู่ ก็มาดูทุกวันนะคะ ยายนะคะ ยาย ยายอยากทำมาก <laughs> ยายมานั่งเฝ้าทุกวัน ยายอยากทำ อยากทำมะขามแช่อิ่มออก <laughs> อันนี้นะคะ ก็รออีกไม่นานนะคะ ใครที่ อ่า เข้า ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่เข้ามาสอบถามก่อน หรือว่าพูดคุยกันก่อนนะ ก็จะได้ก่อนเนาะ เพราะว่าจะจะทักไปก่อนนะคะ ส่วนตัวนะคะ อ่า อันนี้มันก็มีหลายรุ่นนะคะ ก็ได้กันทุกคนนะ ได้กันทุกคน อ่ะ ดู ดูใกล้ๆเลย อันนี้ดอก ดอกรอออกเป็นดอกนะอ่ะ ฝักก็จะใหญ่จะสวยหน่อยนะคะ ปีนี้ อ่า สุดท้ายนี้นะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปที่แฟนเพจนะ ไปเข้าไปที่เพจตัวจริงนะคะ เพจจริงอ่ะ อ่า มันจะได้ไม่โดนโกงนะ เข้าไปเพจจริงที่มีภาพพื้นหลังเป็นรูปท้องนาและน้องโกลเด้นนะคะ อ่า อันนี้นะคะ มะขามบ้านจ๋าเอง อันนี้ถ่ายอยู่ในร่มเนาะ ที่จริงถ้าออกข้างนอกแล้วมันจะดกมากนะ คือมันร้อน มัน มันแสบตา มันสะท้อนตานะคะ อ่า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ